อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาชุดแผง ห้าร้อยห้าสิบครับผมของ จินโกะ นะครับ เอาแผงลงครับผม ตอนนี้แผงห้าร้อยห้าสิบ อ่ายังพอมีครับผมยังพอมีส่งให้ลูกค้านะครับ ของใหม่ป้ายแดงครับผมไม่ใช่ของมือสองนะแกะกล่องเลยครับผม ทีมงานเขาก็ขนส่ง แบบนี้เลยนะยกเลสขึ้นมาเลยนะครับ
มีแผงสองแผง งานยาว
เอางาเสียบเข้าไปเลยครับผมงายาวอยู่ เอาใครสนใจครับผมก็มีบริการรับส่งครับ ในประเทศไทยนี่เราส่งหมดเลยนะ น้ำหนักก็เอาเรื่องเหมือนกันฮะ
เด็กจังปลาจีน
เอา ห้าร้อยห้าสิบครับผมจินโกะ เดี๋ยวเราจะมาดูครับผมว่า พาเลทหนึ่งนี่จะ มีอยู่กี่แผงนะครับ ตัวนี้ให้มา สามสิบหก แผง นะครับ
หมุนกี่ตัวไร
สามสิบหกแผง กระจกด้านเดียวครับผม สองพัน เจ็ดร้อย บาทนะผมถ้ากระจกสองด้านก็จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับผม นะครับ
เจ๊ของของแท้เหรอ
อันนี้สองด้านครับผมนะห้าร้อย
เห็นแต่ในคลิปตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นตัวจริง
ห้าสิบ ฮะ เห็นแต่ใน
เห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ในคลิปอ่ะ
เห็นแต่คลิปแต่ไม่เห็นคน
ไม่ไม่ลงไปเก็บเห็ดเนาะ
อ๋อ
เสียนุ้ยบุรีรัมย์
<laughs> อันนี้เอาอะไรเนี่ยเอาอะไร
เอาแผงโซล่าเซลล์ครับ
ไอ้นี่ค่ะ
เอากี่แผง
สอง
สองแผงเอาน้อยแท้ เอาไป
งบยังไม่ค่อยมีครับเสีย
ฮะ
งบไม่ค่อยมี
อ๋องบไม่ค่อยมี
ด้วยอะไรด้วยแล้วก็
ครับ
charger ด้วยอะไรหลายๆอย่างค่ะ
อ๋อ อ๋อ charger อะไรด้วยนะ
ค่ะ ก็เลย
อ๋อนี่
เดี๋ยวเที่ยวหน้าก่อนเอาประมาณเที่ยวนี้เอามาแค่งบแค่หมื่นเดียวเที่ยวหน้าเอามาสักห้าหมื่น
นี่ ห้าหมื่นเลยโอ้จัดไปจัดไป อ่ะตัวนี้ อ่าสองด้านครับผมตัวนี้สองด้านห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ สองพันแปดร้อย บาทต่อแผ่นนะฮะ สองด้านก็จะมี กระจก อยู่สองฝั่งด้านหน้าด้านด้านด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าอยู่ด้านด้านด้านหลัง เวลาเราใส่แผ่นไปตัวนี้ก็อยู่ด้านล่างนะครับด้านล่าง ด้านหน้าเนี่ยก็ต้องระวังครับผมเพราะว่าจับคนเดียว นะครับ นี่ นี่ ด้านหน้าครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ห้าร้อย ห้าสิบ หนึ่งด้านก็มีครับผมอยู่ที่ราคา อ่า สองพัน เจ็ดร้อย บาทนะครับผมด้านเดียวนะ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ด้านเดียวก็จะประมาณนี้เลยจะไม่มีกระจกด้านหลังครับผมจะเป็นพื้นสีขาวๆนะครับ นะทำความเข้าใจกันด้วยครับผมนะ